มานะครับ มาเบิ่งการปรับตั้งของเรานะครับ ใส่ประแจปากตายสองตัวครับ คลายล็อกออกก่อนนะครับผม ออกหรือหลุด
ตัวตัว
นี่ละพอสองตัวนี่แหละครับ เป็นหม่องตั้งครับผม ถ้ามันฝืดโพดให้ขันออกครับ ถ้ามันหลวมโพดให้ขันตัวในเขานะครับ ในการขันเขาเฮากะโยกคันโยกเบื้องน้ำนะครับ ว่า มันแน่นพอดีบ่ ถ้ามันแน่นพอดี ในการเหมาะสมในการใส่งานแล้วเฮากะ สิได้หมุนน็อตตัวนอกเข้ามาล็อกไว้ ล็อกตึงมือครับผมบ่ถือกำแน่นโพดเพราะว่าขันออกข้างหน้ามันสิยาก ครับ
อืม